เพราะว่า
เราเลี้ยงเป็ดเพราะว่ากลัวมันอันตราย
มีแมลงมากวน
ไม่ได้เออ
ไม่ได้ แต่ความร้อนข้างบนหลายอย่างความร้อนมันมีปัญหาไหมครับ
ความร้อน มีความดูร้อนมันเลี้ยงไม่ได้หรอกมันร้อน
ฤดูร้อนมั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 นเลี้ยงไม่ได้ มันร้อน
มีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นิดๆหน่อยๆพอได้อยู่เนาะพอได้กินของแนวทางนี้ทักก็ถือว่าเป็นทักษะเนาะนะครับต่อไปเรื่องทรัพยากรที่มีของเราเองนะครับเนาะอะไรตั้งแต่เรื่องของที่ดิน มีที่ของตัวเองไหมครับ
ก็สามารถต่อยอดได้แต่ว่าต้องจัดเป็นกลุ่มนะคะ
อ่า
รวมกลุ่มกันคนที่ทำเพราะว่าเราจะทำคนเดียวไม่ได้
จับกลุ่ม ครับ
ต้อง
ถ้าเราเอาคือจะช่วย
นี่เป็นเห็ดเห็ดขอน
เห็ดนางฟ้าค่ะเห็ด
เห็ด
เห็ดน้ำฟ้า
นางฟ้าค่ะ
นางฟ้า
ดูแลง่ายกว่า
ดูแลง่ายค่ะ ก็เดี๋ยวจะเอามาให้สักแปดสิบก้อนอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าองค์หนึ่งบรรจุได้แปดสิบก้อนต่อองค์
องค์หนึ่ง
ทีนี้ยัง
ตำบลจอมพระนี่สามสิบสองครัวเรือนที่เราจะต้องลงไปแก้ไข ทีมพี่เลี้ยงหลักของทีมพี่เลี้ยงที่จะลงไปวิเคราะห์ในส่วนของตำบลจอมพระเนี่ย เรามีวิธีการวิเคราะห์อยู่ก็คือว่าข้อสี่ทอก่อนเรื่องทัศนคติเรื่องทักษะเรื่องทรัพยากรแล้วค่อยหาทางออกนะครับหาทางออกคือให้เจ้าตัวเนี่ย มีความต้องการอะไรและเราส่วนราชการจะช่วยเหลืออย่างไรนั่นคือทางออกตอนตอนสุดท้าย
ตัวเขานี่เขาเขามีความต้องการที่จะพัฒนาตัวเองไหมครับว่า ทำให้ตัวเองมีความเป็นอยู่ดีขึ้นมีรายได้ดีขึ้นกระตือรือร้นที่จะทำงาน เขารู้สึกยังไงครับ
ผมคิดว่าเขาคงมีทักษะเพราะว่าเขาอายุยังไม่มากนะครับ
อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ร่างกายเขาก็แข็งแรงนะครับ
อายุเท่าไหร่นะครับประมาณ
อายุหกสิบสี่ปีนี้ผมว่ายังทำ
หกสิบสี่ปี
ทำงานได้นะครับ
ครับ หกสิบสี่ปีตอนนี้ได้รับเบี้ยยังชีพหรือยังครับ
ครับเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุนะครับ
ได้ได้เท่าไหร่ครับเดือนละ
หกร้อยบาทครับ
หกร้อยบาทเนาะได้รับเรื่องเบี้ยยังชีพด้วยหกร้อยบาทต่อเดือน
ได้จากอบตนะครับ
ครับ มีรายได้ทางอื่นไหมครับนอกเหนือจากส่วนนี้
ทางอื่นก็คือเขาเลี้ยงไหมแล้วก็หาเก็บผักนะครับตาม
เลี้ยงไหม
ท้องไร่ท้องนาผักที่มันเกิดตามธรรมชาติครับก็เอาไปขาย
ทัศนคติเมื่อกี้ก็พอมีความกระตือรือร้นเนาะที่จะพัฒนาตัวเองได้ถือว่าดีมีการเปลี่ยนตัวเอง
ครับ ผมว่า เขาพัฒนาตัวเองได้นะครับ
ครับ
อาจจะเป็นการส่งเสริมอาชีพในการ
ทรัพยากรก็คือมีที่นาเมื่อกี้เป็นห้าไร่เนาะแต่ว่า
ครับมีที่นา
ติดจำนอง
แต่ว่าติดจำลองครับ
ติดจำนองอยู่แต่ยังยังทำประโยชน์ได้ไหมครับตอนนี้ หรือว่า
ที่ ทำทำได้ครับ
ทำได้อยู่เนาะ
ครับ
อ๋อ ครับส่วน ที่ดินรอบๆคือในเรื่องของทักษะนะครับเพราะว่าตอนตอนนี้จริงๆในครัวเรือนนี้มีสี่คนแต่ว่าอีกปัญหาอีกสามคนนี่ก็คือ ไม่อยู่ในพื้นที่นะครับอพยพไปทำงานที่อื่นนะครับก็จะมีปัญหาของนางบัวสุขสวงนะครับตอนนี้ก็ต้องพึ่งตัวเองให้ได้นะครับก็ ในเรื่องของทักษะนะครับเมื่อกี้นะครับท่านผู้ใหญ่ก็บอกแล้วว่า พอจะเลี้ยงไหมนะครับเลี้ยงไหมได้นะครับอื่นๆในบริเวณบ้านเนาะ เลี้ยงเลี้ยงไก่ไก่บ้านหรือไก่ไข่ไก่อะไรครับที่พอทำได้
พอทำคอกเลี้ยงได้
อ๋อพอมีทำเป็นเล้าเนาะเป็นเล้าเล็กๆนะครับ นะครับเลี้ยงไก่พอได้ปลูกผักเล็กๆน้อยๆได้อยู่เนาะผักสวนครัวผักอะไรได้ไหมครับ
ถ้าปลูกขายทำก็ได้
เออแต่พอเป็นการลดรายจ่ายได้ไหมครับ ได้อยู่เนาะ นะครับ นอกนี้ก็เขาหกสิบกว่าปีนะครับ ทำ ทำรับจ้างอะไรได้ไหมครับนี่เล็กๆน้อยๆ
ของตัวของเขาเองนะคะมันเลยมีปัญหาตรงกรอบที่จะให้ช่วยเหลือคือพมเขาก็ต้องการว่าที่ดินที่เขาสร้างให้นะเป็นที่ดินของเจ้าตัวเดี๋ยวมันจะมีปัญหาอื่นๆตามมานะคะทีนี้ก็เลยจบอยู่ที่ไม่สามารถเดินต่อได้นะคะในส่วนของท้องถิ่นนะคะ
ใช่ ผู้ใหญ่ที่ดินที่ดินเป็นของ
ทีนี้มันมีทางออกอีกทางหนึ่งค่ะ คือพมถามว่าถ้าหากน้องสาวยินยอม
อืมยินยอมประเด็น
อ่า ก็สามารถสร้างได้แต่ต้องมีหนังสือยินยอมนะคะไม่ใช่ว่าสร้างไปเสร็จ
ยินยอม อ่าผู้ใหญ่ไปหาที่อื่นเนาะ
มา
ครับ
ฟ้องเอาตรงบ้านนั้นอะเป็นของน้องสาวอย่างนี้นะคะนี่คือทางออกของ
ข้อมูลทั้งหมดแล้วทุกคนอยากทราบข้อมูลทั้งหมดของครัวเรือนแล้ว เราก็จะถามเรื่องของทัศนคติทักษะหรือว่าทรัพยากรทางออกแบบท่านท่านบัณฑิตถามนี่แหละว่าเราก็มีทักษะเลี้ยงไก่ไหมก็มีทักษะปลูกผักหรือทำขนมทำอะไรไหมเราเนี่ยเราจะถามเรื่องทักษะเขาเป็นเป็นยังไงบ้างแล้วเราพอรู้เรื่องทักษะแล้วเนี่ยเรื่องเรื่องสี่ทอเสร็จเราก็จะไปจะถามเรื่องสภาพปัญหาห้ามิติ แล้วค่อยมาวิเคราะห์กันเพื่อหาทางออกนะครับคือแนวทางเราจะเป็นอย่างนี้นะครับทีนี้ขั้นตอน
เราไปทำจริงมันคล้ายๆกระบวนการแผนนะครับ ก็จะมีเรื่องมิติของความเป็นอยู่นะครับ กับเรื่องของการศึกษานะครับ แล้วก็เรื่องของรายได้นะครับ ส่วนปัญหาเรื่อง การเข้าถึงสวัสดิการก็เบาบางนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาเยอะนะครับ ใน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 สามปัญหานี้นะครับ พวกเราคิดว่าปัญหาไหนนะครับ น่าจะเป็นปัญหารุนแรงอันดับหนึ่งของครัวเรือนนี้นะครับ จะได้หาทางออกได้ไปก่อนนะครับ เชิญเชิญที่ประชุมนะครับหารือร่วมกันครับ ครัวเรือน
อันนี้เราจะต้องสนองความต้องการตามความต้องการของเขา มันถึงจะเกิดรายได้เกิดอาชีพเกิดความยั่งยืนได้นะครับดังนั้นเราจะส่งเสริมตามความต้องการของเขา แล้วทำให้เขาอยู่รอดและยั่งยืนนะครับนี่แนวทางทีมเราก็จะเคลื่อนอย่างนี้นะครับ คือขั้นตอนที่เราทำมาในในสองกระบวนการขั้นตอนนะครับ คือเราวิเคราะห์สภาพปัญหาแล้ว เมื่อได้วิเคราะห์สภาพปัญหาและตามความต้องการแล้วก็จะมอบมอบให้ท่านเลขานะครับ ทางเลขา ทางเลขาไปบันทึกข้อมูลนะครับ logbook นะครับ ให้เสร็จภายในสามสิบเอ็ดมีนานะครับสามสิบเอ็ดมีนา และเราก็จะ นำข้อมูลที่เราวิเคราะห์ทั้งหมดเนี่ยมาจัดทำเป็นโครงการกิจกรรมทำแผนในให้เรียบร้อยนะครับแล้วสรุปให้ชัดเจน เพื่อที่จะนำเข้านะครับนำเข้าที่ประชุมสจพอนะครับ เพื่อบูรณาการให้ความช่วยเหลือ เดินต่อไปนะครับ